เย้ จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้มากดูซีมี เย้ Accessory iPad มาส่งแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิว Accessory iPad ทั้ง 3 อันนี้กันนะคะ
ชิ้นแรกนะคะที่บิวสั่งมาก็คือ iPad base นั่นเองค่ะ
อันนี้ขนาด 12.9 นะคะ เพราะว่าที่บิวมีก็คือ iPad Pro เนาะ ซึ่งจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ
นี่น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีที่เสียบปากกาให้ข้างๆนะ แล้วก็มีที่ปรับระดับข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ตาดานเดี๋ยวลองเอา iPad มาวางดูนะคะ แล้วก็ถ้าเอา iPad มาวางก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะพอดีล็อกเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะมีโฟมแบบกันกระแทกตรงนี้ด้วยนะ เพื่อเป็นการเซฟแบบน้อง iPad ที่วาง ไงคะ น่ารักไหม น่ารัก ถ้าเราเอาปากกามาวางก็จะอยู่ตรงนี้ได้เลย หรือว่า จะเอาไว้ข้างๆ ตรงนี้ ก็ได้ ชิง เป็นการวาง แล้วก็สามารถปรับระดับได้ด้วยให้เหมาะกับการที่เราใช้งานเหมือนเราวาดการ์ตูนหรืออะไรเงี้ยก็จะอยู่ในระดับสายตาแบบนี้ได้เลย
ปกติบิวก็จะนั่งวาดรูปบน iPad แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราจะมีสเปซข้างๆเนี่ยเอาไว้วางมือได้แบบนี้เลยเนาะ แบบกว้างๆได้เลย ตอนวาดก็คือจอจะอยู่ระดับสายตาของเราพอดีเลยนะคะ ทำให้ไม่ปวดคอด้วยนะ
ก็ถ้าใครนะคะยังไม่ได้มีแล้วก็คิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหมนะบิวก็แนะนำให้ซื้อนะคะ เพราะว่ามันดีอะเราสามารถนั่งตรงดูจอได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราวาง iPad แบบเนี้ย โดยที่เราไม่ต้องกลัวน้องจะงอเลยนะคะ
หรือถ้าเราอยากนอนเล่นบนที่นอนหรือบนโซฟาอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะว่าบิวก็เป็นอีกคนนึงที่นอนเล่นบนโซฟาเล่นบนเตียงบ่อยมาก น้องก็จะเป็น iPad base ที่รองรับน้ำหนัก แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ กล่องที่2เป็นกล่องเคสปากกาแล้วก็เคสใส่ของ iPad นะคะ
แฟน น่ารักมากดูสิมีอันนี้เคสปากกานะคะ มีสติกเกอร์มาให้ด้วยใช่ไหม โอ้ ปุ๊บปิ๊ก อุ้ย ว้า เคสใส อุ้ยไม่กองแกงนะ ดูหนา นี่เป็น iPad Pro 12.9 นะคะ อุ้ยสวยมาก อุ้ย สวย ก็คือเป็นเคสใสแบบนี้เลย สามารถ วางได้แบบนี้ หมุนได้ 360 องศาแบบนี้ ดี เยี่ยม พอแกะฟิล์มออกก็จะใส่แบบนี้เลย ลอง iPad ใส่กัน นี่ แล้วก็วาง แบบนี้ ตรงนี้ แล้วก็เป็น นี่หัวใจตรงนี้หนึ่งอัน ชิ้นต่อไปก็คือเคสปากกานะคะ นี่ น่ารัก ลองเอาน้องขึ้นมา อ้า มีหัวด้วย เป็นยางแบบนี้ แล้วก็เอาปากกามาใส่ ได้ไหม แบบนี้หรอ น่ารัก อุ๊ย มันช่าง ให้เหมือนดินสออยู่ น่ารัก อันนี้ มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าคืออะไรใช่ไหม จ้า กระเป๋าใส่ iPad
ที่บิวสั่งมาเป็นกระเป๋าใส่ iPad นะคะ ขนาด 13-14 นิ้วเนาะ มันก็สามารถใส่ MacBook ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าบิวคิดว่าเวลา iPad ใส่เคสแล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างใหญ่ บิวก็เลยสั่งให้กระเป๋าใหญ่ไว้ก่อนเนาะ เพื่อเป็นการรองรับกับการใส่ของได้มากขึ้นและใหญ่ขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ ในส่วนของด้านในก็จะเป็นผ้านิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ มีพื้นที่ให้ใส่ iPad ได้ MacBook ได้ปากกา แล้วก็เราอาจจะใส่สมุดหรือกระเป๋าดินสออะไรเพิ่มไปก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันเหลือเยอะมาก พอลองเก็บของแล้วเนี่ยก็คือแบบน่ารักมาก และนี่ก็คือทั้งหมดที่บิวอยากมารีวิวให้ทุกคนดูในวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยบิวแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description เหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบาย